สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่ง วันนี้เป็นสาวเลย เป็นสาวเอ้าอัน เกิด
หยัง
เอาเกิดเลย
เกิด เอ้ามันก็อยู่นี่สวนไปไหนบ่
บางนี่อยู่นี่ไปใส่แล้ว อยู่ไปใส่แล้ว
มันอยู่รอเตาถ่านบ่
เตาทาน
ไปเบิ่งเด้อ
พูน
เตาทานโอ้ยเตาทาน
มาเฮ
ค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามา
วาย
ช่องโลกของเผิ่งมากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาจังหวัดหนองบัวลำพู
ครับ ครับ
จังหวัดหนองบัวลำพู ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำแผ่นดินถ้ำหลวงปู่ขาวเด่นสกาวถ้ำเอราวัณนครเขื่อนขัน
มันคือจับได้
กาบแก้วบัวบานว้าย
จับได้
จำได้บ่จำได้บ่
หาลงใส่มึง
เป็นไดเป็นไดเก่งบ่เก่งบ่
ไม่เก่งแท้
สิพาไปหาเอาเกิด
มึงได้
ยากมาสั่งอีหยังอันอยู่เตาถ่าน นำหา มาเสียมาล่ำใส่กองในจักบาท มันอย่างยังอยู่กับเตาถ่านพี่โอ้มาขึ้นบักคำบ่เฮ้อ เอาเกิด ไปโอ้ย มา โอ้ย มาสั่งยังอยู่พี่มันเถอะ
เอา
โอ
ใคร้มาใส่อีก
ย
เอา
โอ้ยป๊าด
เอาลูกจะมายัง สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ลูก โอ้ลูก โอ้ย เอาจักบาทเอา มึงแต่งตัวเป็นสาวอะไรยังมาพอลุงพอลุงยังมึงเงือดแห้งแท้ เอิ้นยาให้จักบาทได้ไปหยัง บัดอีอยู่บ้านเจ้านั่นหนาว่าเป็นเขาไส้เอิ้นเขาเจ้เจ้เจ้
เอา โอ้ยแล้วก็เป็นเกียรติแต่ไหน
นาย เจ้คือบ่คือบ่คือซ้ำข่อยซ้ำจะไปหาเอิ้นเจ้
โอ้ย
จะสร้างไว้
ลูกกับบ่เบิ่งวาดกับบ่งาม
เฮ้ย
แต่จังว่าไอ้เอิ้นเก
เฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังเกาะเฮ็ดหยังเกาะ
ไปเอามาไปต่อยให้แตนตัวน่ะเฮ้ย
ว้ายว้ายว้ายแต่แต่
อันนึง
ว้าย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ว้ายแต่แต่
มันตอดไฟเมื่อวานนี้มาลามั่ว
แต่ โอ้ ไอ้เอาเจ้าเผาถ่านตินี่
ฮะ เอาทันมาท่านได้เปิดดอกแต่มันดีเด้เห็นปะ
อ่า เดี๋ยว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 มาพี่มาพี่พี่สิให้บอกน้ำจะควบเนี่ย
เอาแม่ ลงมาพุ่นละ
น้ำจะควบเนี่ย
ฮะ
ข้างแตนอัน สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ยนี่ละ เกิดรักวาเลนไทน์อยู่น้ำกันตะกี้ คือว่าอยู่บ้านอยู่บ้านมาหยังพี่เอา
อ๋อก็จะไปมาหน้าบ่
ไปบ้านข่อยก็นำไปหาอยู่อาจสามารถแต่ว่าอยู่บ้านข่อยก็นำไปพุ่น
กันยังว่าอยู่บ้าน อันนั้นมันบ้านเขา
อันนั้นบ้านเขา
แมน
อันนี้ได้บ้าน
บ้าน บ้านบ้านข่อย
อันนี้บ้านบ้านหยังก็บ้าน
บ้านดอนเจม
บ้านดอนเข็ม
แม่นครับ
บ้านดอนเข็มตำบล
น้องตรวจเจอ
ตำบลหน้าหัวหรือหัวหน้า
โอ
ตำบล้
บ้านหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าครับ
บนหัวหน้าอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูโอ
อำเภอเมือง้
ยคนเนี่ยอยู่อำเภอเมือง
อย่าเบิ่งหนาเลยอำเภอเมืองเป็นเสีย
เบิ่งกันนะ
เฮ้ยจะดิดดดมาอย่างนั้น
โอ้มันนี่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู
ครับ
พอที่นำหาบ่เป็นหยังเด้พี่น้องอยากให้นำหา
น้ำหมายังก่อน
ช่องโลกของเผิ่งหาอัน ไอ้เกิดรักให้แน่ว่าซั่น <laughs> เคยอยู่นำกัน
โอ้
พี่น้องเอ้ยนี่ละคู่จิ้นกันแต่ก่อน
คักคักไปใส่กะคักก็กินกิน
อัน อัน
บ่แม่นบ่ได้เข้าใจว่ากูกินมันเป็นจังไดนี่ฮะ
คู่จิ้นก็หมายถึงว่าไปนำกันนะเพื่อ
สิ
buddy buddy
เออ
buddy คู่จิ้นกัน
โอ้ยอย่าใส่กูกินเลยทอ
<laughs> คู่จิ้น
ปลาเสียวกูกิน บ่แม่นได้ยินแต่ว่ากูกินบ่แม่นบ่บ่ผมบ่เข้าใจ
ไปว่าสิถามว่าอัน
ว่า
ว่าสิถามว่าอัน
ครับ
เจ้าเข้าสู่วงการปีพศเท่าใด แต่ว่าข้อยจำได้จำได้แต่อยู่ลุงที่ว่า
โอ้หลายปีแต่หลายปีอยู่เด้ครับ
แต่แต่คณะแรกคือ
อ่าสิแม่นไอ้ ไอ้พี่ไอ้พี่เสือแล้วพาไปลุงไอ้หยังก็ คณะเป็นดาราอิหยังนี่แหละวงลำเพิ่นนะครับ
โอ้ก่อนก่อนลุงที่ว่าอีก
แม่น
โอ้
อ่าแล้วก็ไปออกจากไหนมาก็จังสิเข้ามาพี่เด้จังสิมาลุงที่ว่าเด้
โอ้มาลุงที่ว่าลุงที่ว่าจักปีอยู่ลุงที่ว่า
ก็สิประมาณอยู่บ่เกิน บ่น่าสิสามสี่ปีแล้วเพราะว่าผมเริ่มเบิ่ง
ซุมื้อนี้อยู่หม้องใดกันแท้ที่เป็นหลักเป็นแหล่งกับเมียคนที่เท่าใด
เออ
<laughs> โอ้บ่แม่นกับ ปัจจุบันนี้อยู่หม้องใดเป็นหลักเป็นแหล่งคือ
ผมก็อยู่นี่ล่ะอยู่บ้านนี่ล่ะครับไปตั้งแต่ไอ้โควิดเริ่มนะ
อ๋อ อ๋อ เที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยล่ะติ
ไอ้ไอ้ครับบ่ได้ไปไสเลยกรุงเทพก็มาแต่พุ่นเลยวิดมาเพราะว่ามันเป็นโควิดก็ ระยะมันก็ ลงมาเลย
อืม วันนี้สิถามว่าอยู่ลุงที่ว่าแล้วไปอยู่ไสต่อหลังจากลุงที่ว่า
ลุงที่ว่าอำนวยศิลป์แม่นบ่
เออพ่อพ่อตอนนั้นมันก็ญาจังไรกำลังดังนี่เนาะดังแฮงตอน
ใช่ครับ
ออก
ที่ว่ากับไอ้พ่อหลอด
โอ้
มามามาส่วนไปอยู่อ่าศรีอีสานครับ
โอ้ไปอยู่เสียงอีสาน พ่อไปอยู่เสียงอีสานติ
โอ้ยก็ไปอยู่ตัวเนาะ
อ่าอยู่อยู่เสียงอีสานจักปีจะไปอยู่หั่น
นี่น่าสิประมาณปีกว่าๆนี่แหละแล้วเบิ่งปีสองปีแล้วครับ
โอ้
ปีปีสองนี่แหละผมบ่ได้นั่นผมก็มาบวช
คือ คือได้ออกมัน
ฮะ
คืออยู่เสียงอีสานคือได้ออก
ที่ทหารดิ
โอ้ติดจังหวัด
ที่ว่าไปรับใช้ชาติบ่
ติดจังหวัด
ฮะ
<laughs> โอ้เจ้าถึงทหารอยู่ไปอยู่เสียงอีสานถึงทหาร
เออกันนั่นตัว
เออขอจำได้แล้ววันนี้
บ้าบ่ผมยังใช้
จำได้แล้ว สิบอกให้ฟังสิบอกให้ฟังกันพ่อพ่อออกจากเสียงอีสานแล้วไปเห็นกันอยู่ชุมแพดาวสยามแม่นบ่
ใช่ใช่ครับนั่นแหละ
โอ้ตอนนั้นออกจากทหาร
นั่นละ โอ้ตอนนั้นไปไอ้ชุมเพดาวคอยท่านได้ออกไปพักพักพักอันนั้นซื้อ
เออ ชุมแพดาว โอ้ภาคภาคราชการ
ครับ
ออก
พักไอ้ทหาร
ตอนนั้น ต้นข่อยตีกลอง
เจ้าตีกลองละเออสังเกตเบิ่ง
ตีกลองน้ำ ตอนตีกลองน้ำเล่นตลกน้ำตอนนั้น
แม่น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 ครับ
ไปไปอยู่หันพ่อพ่อออกจากทหารแล้วไปไปไสต่อไป
เออเนาะเนาะเออแม่น ออกจากทหารแล้วก็ ว่าผมไปกรุงเทพตัวไปไปช่วงหนึ่ง
<laughs> บ่ไปคณะใดสินี่
โอ้ยก็จะ เอาเอาเนาะบ่ขึ้นมาถือว่าไอ้บ่บ่เข้าวงการนะคือความหมายอ่ะ
โอ้เลยไปกรุงเทพ
บัดนี้อันนี้ พิเศษแล้วก็เลยโทรเอิ้นมามา
อ๋อ
ลองดูหามันนั่นนั่น
อ๋อโอ้
โอ้เขาไปดิป้าเลย
ประเสริฐใช่นี่ไปไปประถมก่อน
ครับ
โอ้เลยโทษเธอเธอ
ไปก่อนมันเลยโทรบอกว่าอันมาล่ำน้ำมันนี่เล่ามึงกันนะนะมันมันมันใจว่าเอาแล้วช่วงนั้นนะ
โอ้ตรงนั้นคือคือคือขี้ข้านแล้ว
ครับ ข้านมันแบบว่ามัก
โอ้ถึงจุดจุดสาวแล้วมันตอนนี้จุดจุด
ครับ บ่ทันได้สุดออกแต่ว่าให้
บ่ โอ้ตอนนั้นกำลังกำลังเบื่อ
ก็ ในในช่วงนั้นบ่บ่ค่อยมักหมอลำปานใดนะว่าเถาะอ่า
เออยังบ่ทันมักอืม
บัดนี้ก็เลยแต่ว่าให้
ที่กรุงเทพสิไปสิไปเป็นลิเกติ
บ่
<laughs>
ว่าไปกรุงเทพกันนี้ว่าวิทย์นิ้ววิทย์เขาไปกวนร้องเพลงกันยังไปคือเอา
โอ้
เออก็เลยไปใส่
คือมันเป็นด้วยสายเลือดเนาะ
นะ ประมาณนั้น
บัดนี้จังไหนจังไหนมาอยู่ปฐมบัดนี้
กันนั่นแหละเสร็จแล้วโทรเอิ้นก็เลยล่องไปเบิ่งเพราะว่างานกรุงเทพมันก็บ่เดินหน้า
โอ้โทษครับ อยู่ปฐม
มากับพ่อปานนั้นนะ
อยู่ปฐมนี่บ่แม่นยี่สิบปีพุ่นบ่
ไม่ เอาผมคิดไปตั้งแต่อายุสิบหก
สิบหกปีอ๋อ
ครับผมผมไล่ไปนะสิบประมาณสิบหกปีครับ
ตอนอยู่ลุงที่ว่านี่จำได้จักก่อนบ่ก่อนก่อนของอาจารย์อ้วนลงเหลงเนาะ จำได้จักครึ่งจังได๋ก็อยากให้ฟังแหมอยากฟังจักหน่อยนี่
จำได้อยู่
เออๆข้อยเว้าซื่อถอน
ดูกับพ่อ นั่นน่ะ
คันเจ้าร้องเพลงใส่ดนตรีนี่ข้อยบ่มักเด้ คันเจ้าร้องเพลงสดๆนี่ข้อยมักมักเพราะว่ามันม่วนข้อยบ่อยากให้ดนตรีมากลบเสียงเจ้าน่ะข้อยข้อยคิดอยู่ในใจว่า
ดี โอ้ย
ม่วนบ่น่าสิมีดนตรีใส่นะเกิด
บ่แม่นมันอยู่นำกันโดนบ่เนาะ
บ่บ่บ่แม่นเด้คือพี่น้องครับถ้าเกิดรักร้องเพลงนี่ผมสิบ่อยากให้ใส่ดนตรีเพราะมักเสียงเนาะ
เดี๋ยว
ว่าว่าฟังจักก่อนนี่ผู้ใดโทรมาก็อย่าฟ้าวรับ
บ่แม่นก็เอานั่นซื้อ
อ๋อเออก่อนอันก่อนอยู่ลุงที่ว่าไม่เอา
เดี๋ยวเด้อให้คิดคิดก่อนเด้อ
คิดคิดดูให้ดี ผิวกับมวลเพิ่นนี่
เจ้าไว้ไฟ นั่นเนาะมามาบอกไปสิคิดท่านเนาะลูกที่ว่าจะสมัยใดแล้วเนาะ
ว่า เออ เออ
มันก็คิดว่าท่านน่ะนะ
เอาก่อนนั้นก็ได้ก่อนปฐมก็ได้เอาเด็กคิด
บ่บ่บ่ไม่ได้มันมีอยู่
เออลุงมันเออ
ความหมายอ่ะ
เอออันอิหยังก่อเพิ่นว่าอาทิติบ่แม่นขอฝากเสียง
เออ เออมันเป็นจังซี่ล่ะประมาณนั้นแหละครับ
อืม ก่อนพ่ออ้วนน้องเลง
อ่าบ่วันเมื่อนั้นไปช่วยมันว่าเพิ่นน่ะเพิ่นยังมาถามผมอยู่ปัจจุบันก็ได้
<laughs> ผู้แต่ง
ครับ <laughs> กองไอ้สารลักเพิ่นยังมาถามผมผมก็อยากหัวไป
เออ memory มันเต็ม
เออนั่นแหละวันนี้เด้อให้คิดกัน
เออเออเออ คิด
ลืมมันก่อนแล้วเออบ่คิดอีหลี
เดี๋ยวให้เพิ่นคิดกันจังนะเอาไม่คิดได้ไปก่อนได้นี่แม่
โอ้ยก็ยังว่า
บอกให้คิดหาก่อนเนาะไม่ไปเบิ่งหนังโป๊เฉย <laughs> โอ้คือเอาก่อนจักหน่อยก็ได้เอา
มันบ่มันบ่แม่นสิบหายเก๊กแล้ว ว่ามันมันหลายมันหลายเรื่องมันเลยจำยาก
อืม
ไอ้เพิ่นเสพ่อผมเป็นตัวสแปรเด้
โอ้
ส่วนมากสิไปไสก็อยู่สแปรหมู่
เอาลำลำให้ฟังจักบาดหน่อยก่อนอยู่ลุงที่บ้านนั่นน่ะ
สุขสบายมายังทาน แฟนแฟนเก่าชาวอีสาน ประทานน้อมเข้ามาส่ง เกษมสู่อยู่ดำรง สำบายดีหรือพี่น้องผู้มาจ้องต่อนิทาน คำว่าไปวัน
อืม
หลานผู้คนต่างบ้าน
อืมต่างบ้าน
ใช่แล้ว <laughs> ลืม
<laughs> นี่อัน
ลืมแล้ว มี
โอ้ขอยคิดพ่อแล้ว
มี มีทางแม่เขา
เพลงเจ้าโอ้ยลืมคิดพ่อเพลงตอนอยู่ประถมมีเพลงอัน
ฮะ
เพลงมักเมียเขา นี่พี่น้องเจ้าของเพลงมักเมียเขา อุกบ่ตายบ่อายเว้า แนวลงมัก
นะเพื่อ
<laughs>
อันนั้นมันเพลงของวัยรุ่นศิลปินผู้ไทยมันตัวนั้นนะ
โอ้อันนั้นเพลงไว้โอ้ศิลศิลปินผู้ไทยเพลงของวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่น
อันนี้เพลงผู้เฒ่ามักเมียเขา
<laughs>
<laughs> มาได้ก็คือ
ฮะ
เห็นเมียเขาเออน้อง
เห็นเมียเขามาสั่งโก ยามเห็นหุ่นเขาเดินโชสั่งมาโกแต่นอ หา ไอ้วะเจ้า
เอาเอาเอา
ไปใส่เตยผมแหมมันบ่มีกล่องมันเป็น
ลานางเอ้ยนี่พี่น้อง
เออ
เกิดรักวาเลนไทน์มีโอกาสโดนๆได้มาหากัน
ครับพี่น้องครับ
มื้อนี้เป็นเป็นอันอันมาซอยงานเพิ่น ซอยงานเพิ่นโทรหาบ่โทรหาจักเสียจังว่าเป็นจังได๋ไปโทรหามื้อเช้าว่าโอ้พอดีอันเอาเสียก็เลยมา
อืม
มาซอยมื้อแลงคือสิยาวอยู่มื้อแลง
ง่ายอยู่แล้ว
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโลกของเผิ่งขอบคุณเอาเกิดรักขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าพบกันใหม่ให้พี่น้องมีความสุขกายสำบายใจร่ำรวยสุขุสุขคนสุขภาพจิตสดใสสุขภาพกายแข็งแรง
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นเมียเขามาสร้างโก